หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น กองทัพภาคที่หนึ่งแจ้งพลทหารนิธิกรไม่ได้เสียชีวิตเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดอาการปลอดภัยแล้ว เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่หนึ่งชี้แจงกรณีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ที่ระบุว่าพลทหารนิธิกรสมทุมเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บ้านหนองจานเมื่อวานที่ผ่านมายืนยันข่าวนี้ไม่เป็นความจริงหลังจากตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าพลทหารนิธิกรสมทุมได้รับบาดเจ็บระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการผ่าตัดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชาเข้าสู่วันที่ ยี่สิบ แม้จะมีการประชุม GBC เช้าวันนี้เมื่อตอน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเครื่องบินรบขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งบึ้มในพื้นที่เขตทหารพงโรกองวาเมืองสิริโสพลจังหวัดบันตรีเมนเจยของกัมพูชา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีทหารกัมพูชาระดมจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าน้ำยืนอุบลราชธานี แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเครื่องบินรบขับไล่กิเพนและ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศรวมถึงทิ้งบึ้มต่อเป้าหมายคลังอาวุธและฐานปฏิบัติการของกองทัพกัมพูชาบนเนินเขาพนมดงรักในพื้นที่ตำบลตระเปียงไพรอำเภออัลลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาทิศทางด่านช่องสงามภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษกองทัพภาคที่สองอัปเดตสถานการณ์ไทยกัมพูชาวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมหลายพื้นที่ตึงเครียดศรีสะเกษปะทะหนักไทยคุมพื้นที่หลักได้ทั้งหมด แปดนาฬิกาวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก ธันวาคมยังคงตรึงเครียดในหลายๆจุดโดยเฉพาะพื้นที่ศรีสะเกษมีการปะทะด้วยอาวุธยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องฝ่ายไทยสามารถคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญได้ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าไทยวางกำลังตรึงกำลังตลอดแนวรวมถึงเร่งสร้างที่กำบังแข็งแรงในจุดยุทธศาสตร์รวมถึงเคลียร์ทำลายบังเกอร์ของฝ่ายกัมพูชาสถาปนาพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษหลายพื้นที่เกิดการปะทะหนาแน่นโดยเฉพาะแนวซัมแต่โดนตรวนภูผีสัตตสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่ากัมพูชาใช้อาวุธสนับสนุนหลายประเภทที่เป็นระยะฝ่ายไทยใช้อาวุธสนับสนุนและโดรนตอบโต้ทันทีไม่พบการรุกรานพื้นที่ขนาดใหญ่ในช่วงค่ำตรวจพบรถไฟกัมพูชาห้าคันและถูกฝ่ายไทยสนับสนุนด้วยการยิงทำลายผาหมออีแดงห้วยตะมาเรียเป็นจุดสำคัญของการปะทะของวันมีการใช้ปืนใหญ่ตั้งแต่เช้ามืดตลอดทั้งวันฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในพื้นที่ส่วนไทยก็ตอบโต้ทำลายที่ตั้งมีกำลังพลฝ่ายไทยได้รับบาดเจ็บและคุมพื้นที่ไว้ได้ส่วนพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนอาวพลานยาวพลานหินแปดก้อนกัมพูชาใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาฝ่ายไทยใช้โดรนโจมตีเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพขณะพื้นที่ช่องสงามไม่พบความเคลื่อนไหวสำคัญชายแดนสุรินทร์หลายพื้นที่ยังคงตึงเครียดวางกำลังเสริมกำลังฐานที่มั่นฝ่ายไทยใช้ปืนใหญ่ ข่มเป้าหมายทางทหารเป็นระยะแม้พบการใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในบางจุดแต่ไม่พบการตีเข้าประชิดส่วนพื้นที่ตามเมืองเกิดการปะทะด้วยอาวุธปืนเล็กอย่างต่อเนื่องกัมพูชาใช้รถถังจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พบโดรนจำนวนมากบินเหนือพื้นที่ชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่ช่องสายตะกูมีการปะทะกันช่วงเช้าฝ่ายไทยใช้อาวุธสนับสนุนสูงข่มเป็นที่ตั้งของฝ่ายกัมพูชาและมีการตอบโต้กลับมาในพื้นที่ขณะเดียวกันในพื้นที่ส่วนหลังพบกระสุนและจรวดจากการยิงของฝ่ายกัมพูชาตกในชุมชนหลายแห่งทั้งศรีสะเกษสุรินทร์เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายได้ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดรายงานข่าวจากกองทัพภาคที่สองบอกอีกว่าช่วงกลางคืนที่ผ่านมามีการปะทะกันโดยกัมพูชาใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาอย่างต่อเนื่องจนถึงเช้าโดยฝ่ายไทยก็ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ทำลายเป้าหมายของทางทหารฝ่ายกัมพูชาและไทยก็ใช้อากาศยานเข้าไปทำลายพื้นที่เป้าหมายตัดเส้นทางลำเลียงกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์หลายจุดของกัมพูชาด้วยจับตา GBC วันนี้ลงนาม Joint Statement หลังประชุมสมช.เมื่อวานโดยส่งบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมเป็นตัวแทนรัฐบาลเซ็น Joint Statement จากนั้นหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงตามข้อเสนอฝ่ายไทยวัดใจกัมพูชาแลกเฉลยศึกแต่หากละเมิดอีกไทยพร้อมตอบโต้ส่วนพื้นที่สถาปนาแล้วเป็นของประเทศไทยโดยนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าถ้า ยี่สิบเจ็ด คือวันนี้พลเอกณัฐพลบรรลุข้อตกลงทำให้ไทยกัมพูชายอมรับกันได้ส่วนที่ท่านลงนามก็จะอยู่ในกรอบหลักๆทั้งสี่ข้อตาม Joint Declaration และหากเป็นไปตามที่พลเอกณัฐพงษ์พราวแก้วรองเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยรายงานเข้ามานี่น่าจะเป็นการหาข้อยุติที่ดีที่สุดที่ทำให้ไทยยังคงดำรงอธิปไตยและสถาปนาบูรณภาพในดินแดนตามเป้าหมายของกองทัพที่กำหนดไว้ได้เมื่อถามว่าข้อตกลงหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังการเซ็น Joint Statement เบื้องต้นฝ่ายไทยรับได้หรือไม่นายกบอกว่าอันนี้เป็นข้อกำหนดที่ไทยให้กัมพูชาตอบรับถ้าทำไม่ได้เราจะพิจารณาอีกกฎเกณฑ์หนึ่งแต่ถ้าทำได้เราจะพิจารณาปล่อยเฉลยศึกเมื่อถามว่าไทยไว้ใจกัมพูชาได้แค่ไหนนายกบอกว่าไทยเรามีความพร้อมเราไปบังคับใครเซ็นสัญญาไม่ได้เราเซ็นมากี่รอบแล้วแต่วันนี้ต้องถามว่าประเทศไทยได้สิ่งที่ต้องการในเบื้องต้นหรือยังเป้าหมายทางการทหารเป้าหมายในการประกาศบูรณภาพแห่งดินแดนฝ่ายกองทัพรายงานทั้งนายกและที่ประชุมสมช.ว่าบรรลุเป้าหมายแล้วดังนั้นถ้าเราคุมดินแดนที่เคยไม่ใช่ของเราได้เราสามารถคุยกัมพูชาได้ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่เรายังไม่ได้อะไรพูดไปเขาก็ไม่ยอมรับพอปะทะก็ขัดแย้งก็ใช้กำลังแต่ครั้งนี้ไม่น่าจะมีแล้วเพราะ Joint Statement ที่ร่างขึ้นมาตนถามย้ำแล้วว่ากัมพูชาเห็นด้วยและยอมรับตรวจทานแล้วหรือไม่ซึ่งรองเลขาธิการทหารบอกว่ารายงานนี้เห็นตรงกันแล้วก็เท่ากับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ใช่กลับไปเหมือนช่วงก่อนหน้านั้นแต่เป็นสถานะจากวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังคงเตือนภาคใต้ตอนล่างฝนตกหนักในช่วงนี้ระวังให้ดีทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสขอให้ประชาชนภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายฝนตกหนักฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นอีกประเทศไทยตอนบนปีใหม่นี้อากาศหนาวเย็นกรุงเทพปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดเล็กน้อยต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส